โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
โอ้ ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สิบที่เอ็ดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ใช้พี่พุดดิ้งไปหาเงินเหรอ นี่เราอยู่เมืองนี้ดีกว่า หลังนี้ เอ้ยไม่ใช่ หลังนี้ดิ อันนี้แหละ ขนของเข้าบ้าน มีเฟอร์นิเจอร์ครบไป มาแล้วจ้า แดนแดนแดนบ้านของเรา เย้ ฮะ ตาเอ๋ โอ้หวัดดี ป๊าป๊า นี่คือป๊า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 ต้องป๊าป๊าต้อง เออ ที่อะไรวะมินมีคุยอะไรได้บ้างเนี่ย เช็ค โอ้ กอดลูกกอดลูก กอดลูก นี่กอดลูก ทำไมของพี่พุดดิ้งมันไม่มีกอดอ่ะ คุณพ่อวิลเลียมกอดลูกรักลูกมาก โอ้ มาเรามาเด้าบ้านกันดีกว่าทุกคน ดูดูบ้านของเราสิ โอ้โห มีสี่คนเตียงมีอยู่สามเตียง แล้วเราจะนอนยังไงวะเนี่ย นี่นะคะขออนุญาต ลบออกนะ แล้วเราก็ซื้อเตียงใหม่นะ เตียงนอน อ่า เรามีตังค์เท่าไหร่ก่อน แปดพันนะคะ นึงเราต้องประหยัดก่อน อ่า ตึก อันนี้ต้องนี้ แล้วก็ ลึก อันนี้ห้องนอนลูกไปเลย ห้องนี้เป็นห้องนอนเด็กๆไปเลยนะคะ อุ้ย เราย้ายผิดฝั่ง เอาใหม่ กลับ กลับ มาฝั่งนี้ อ่า ตึก ตึก อันนี้เป็นห้องนอนเด็กๆ แล้วก็อันนี้เป็นห้องนอนของคุณพ่อ โอเค อ่า มามีเตียงครบละ วิโต๊ะทานข้าวเก้าอี้ไม่พอ นึงนะ โอเค เข้าบ้านค่ะ เข้าบ้านค่ะ เข้าบ้าน คุณพ่อต้องหาตังค์นะคะ คุณพ่อ แป๊บนึงนะคะ ที่บ้านมีคอมพิวเตอร์หรือเปล่า คอมพิวเตอร์ก็ไม่มี สภาพนะคะ เดี๋ยวเราต้องซื้อโต๊ะแล้วก็ซื้อคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ มันจำเป็นมาก เพราะว่าเด็กต้องเรียนด้วยแล้วก็ อ่า โต๊ะไม่ต้องแพง เปลืองตังค์นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ เอาออกไปตรงอื่นได้ปะ มันหมุนยังไงอะหมุนนะเนี่ย มีใครรู้ป่ะว่าหมุนของยังไงหมุนของไปอยู่ฝั่งอื่นอะ ซื้อโต๊ะ ซื้อเก้าอี้ เก้าอี้เล่นคอม เอาใหม่ เอาตัวอื่นดีกว่า ตัวนี้ไม่สวย ตัวนี้ดีกว่า อุ๊ย ไม่เอาตัวนี้ดีกว่า นี่ ตัวนี้เลย แล้วก็ คอมพิวเตอร์ อืม อ๋อ อ่า เรามีคอมแล้ว โอเค โอเค แต่บ้านเราอยู่ใกล้ริมน้ำเลย อุ้ยสวยนะ จริงวิวสวยมาก คุณพ่อกับคุณลูกเขาคุยกันเฮฮามากตอนนี้นะคะ วิคุณพ่อสาวมาที่บ้าน ทักทายเลย ทักทายสาวก่อน ไม่ใช่สาวนะอันนี้ อันนี้ไม่น่าใช่สาวนะ เขาชื่อว่า เจฟ เจฟฟี่ เจฟฟี่แลนเกร แลนเกรบ แลนเกรบ
Ah, so. Bonkus.
เขาบอกหวัดดีครับ นิดนึงนะ ขออนุญาตปิดเสียงอันนี้แป๊บ เราขออนุญาตเพิ่มเสียงเกม ไม่ค่อยได้ยินเลย
Uh, Brisham? Yasmiz.
เอ่อ พูดเล่นกันถามอาชีพ
Oopla? Seza Shabo? Oh, Yabahorn! Uh-huh.
ให้เขาสนิทกันก่อนเราจะได้ขโมยตังค์เขาได้ไม่ใช่
Anzoga. Drobus Varric? Oblanif.
คุณ พ่อคะหางานด้วย
Ah, Chul, Chul. Uh-huh.
มันหางานยังไงอะ
Uh-huh.
นี่ไงหางาน
Basumu Yabans.
คุณพ่อต้องหางานนะคะ เพราะว่าลูกต้องไปโรงเรียน ให้พ่อเป็นอะไรอะอาชญากรอะมีปะ นี่ไงอาชญากร เรียบร้อยพ่อเป็นอาชญากร นะ
Chorg?
วิมีคนมาค่ะ สาวๆหนุ่มๆมา พี่พุดดิ้งมาทักทายเลย พี่พุดดิ้งหนุ่มมาบ้าน
Yiflawanor?
แนะนำตัว
Yana Namit. Sombra, Bunkaru.
อันนี้เป็นอะไรนี่วิตกกังวลอะไรของมันนี่
Sasa! Noi. Sula.
Dag.
Ah.
Shalboda Brogi. Nuloy, huh? Enazuki
เขามีชื่อว่า
Shurkalu.
จอห์น จอห์นนี่นะคะ จอห์นนี่
Shish it up.
Oh!
Philibak.
อ่า โอเคแนะนำ ต่อ
Oh, trip the flip.
อันนี้คืออะไรอ่ะ
Pisa. Think no. Shumi. Wivu. Sornaro.
Uh.
Huh? Oh. Ah.
มีแรงบันดาลใจอะไร
Maybe. Nay. Avinity.
มีแรงบันดาลใจ
พ่อเป็นอะไร พ่อไปไหนแล้วเนี่ย
Ah.
ระบายอารมณ์ใส่มันเลย บ่นด้วย
Clark. Ugh.
แม่งใครไม่รู้ไปบ่นให้เขาฟัง
Sahibsa. Ugh. Kene Moops.
เอาความลดแหละ ออกออกออกไม่ต้องคุยกับมันแล้ว ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
Blah.
เดี๋ยวคุยกับคนนี้ดีกว่า คุยกับลูกดีกว่า
Show. Uh-huh.
Befite Shamagra.
กอดลูกกอดลูก
Pifitow.
บ่นด้วยบ่นใส่ลูกดีกว่า แม่งค่ารถละ
Hermit Duba.
Oh.
Many. Febene
Uh-huh.
Maciner.
Oh.
Oh.
Enazuki Sure Blue. Meh. Mimlet.
พี่พุดดิ้งหนุ่มมา
Yarbo Tissaweb.
Ah.
Ooh.
พี่พุดดิ้งมาแนะนำก่อนหนุ่มมา
Boy, boy, you beamy. Ugh. Apanal Funeda Zonkso.
Philly.
Clevite? Parhiba?
คุณพ่อคะหลีกหน่อยค่ะที่ตั้งเยอะไปคุยตรงอื่นไป
Davishi Slekam.
Ah.
Ilsa.
And Kuya.
พี่พุดดิ้งจีบคนนี้เลย
Mibs.
And Fora Flemon Shusha.
Drips Kawafalobi?
Unater.
Galoof!
อันนี้เป็นวัยรุ่นปะ
Ah.
Uh-huh.
เฮ้วัยรุ่น
Ooh. Uba Wena. Shibaba. Lamina Galpa. Vibiteb.
Oh.
Nurchel.
Uh-huh. Some big.
Crimba.
คุณพ่อคุณพ่อมีคนมา วิใส่สูทแดงด้วย ไอเลี่ยม ไอเลี่ยมมีคนใส่สูทแดงเลี่ยม เลี่ยม มีคนใส่สูทแดง เลี่ยมวิ่งด่วน วิ่งมาด่วนเลี่ยม
Oh, Canosa.
ไอเลี่ยมค่อยคุยก่อนมันมีคนใส่สูทแดงเลี่ยม
Jonafenu. Yerbeck.
เอ้าอยากขอให้เขาออกไปนะ
Pepperu. Scuba.
Tini Pashanizo.
เลี่ยมมีคนใส่สูทแดง
Arenuck.
Yeah.
Uh, so.
Phinia Papip.
Uh-huh.
Baruti Kampol.
Atanabi.
Dippo Wish Chupasa.
Wambo Boy Yambalala.
Yaba.
Orpitana Hey.
วิวิสาวสาว วิลเลียมสาวมา เลี่ยมออกไปรับสาวก่อน วิคนนี้ได้คนนี้แหละเป็นแม่เราวิเหมาะกับแม่พุดดิ้งมาก
Shape
เหมาะกับการเป็นแม่ของพุดดิ้ง
Reki Chef
Risalek, Tembezi Kubar.
Ubao Gauna.
Kubar!
Lemfi Nulitz.
Yadurek.
Zapinquar.
Nisoda Sabarano?
Corbani. Vilpabre.
So so.
Benar. Neil Scarbish.
Uh-huh.
Cesare.
Yeah, Garza Warbe.
Usharb.
เราต้องทำความรู้จักก่อนที่สิ่งน่าสนใจ
Kalina Bipid. Hakyoin Limla?
Excellent.
Oh.
Move. Sawubi.
โอ้โห คนเดินผ่านหน้าบ้านเราเยอะมาก เฟเฟหนุ่มมา
Bluni Fronge. Marble Bean. Montano.
Bay.
Buna, Buna, Buna.
เล่นไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
Oh, yeah.
Arpanaya Bonangrabe.
Nada.
Kisnoi.
หนุ่มคนนี้เสร็จพุดดิ้งละ
Abano Plerum Ganira. Ah, Nilshaba.
อ๋อไปไหนอ่ะ
Overim.
เขากลับแล้วเหรอ
Uh-huh.
Arogaba.
Dibawis Parashirozima.
Ah, Nopsa.
Torne. Arbamu. Fredishay.
ไม่
Nepia Chips.
เฟยต้องหาหนุ่มใหม่คนนี้ไม่หล่อ อันนี้รวยปะ
Jasapa.
What's up, Jim?
แต่ถ้าไม่หล่อแต่รวยได้อยู่
Toy.
ฮะ
Nerve Lazam.
หนูอ่านหนังสือเหรอเนี่ย
Frong the Bibs. Miss Meploy Bajelja.
ไอ้จ้าจ๋ามันอ่านหนังสือวะเอ้ยไอ้เกลมันอ่านหนังสือ
Ooh.
เขาบอกว่าให้คุยกับเฟย์
Shape it.
Dag.
Sul Sul.
วิสาวคุณพ่อ คนนี้ได้ หยุดก่อนแม่นาง คุณพ่อมาทักทายเขาสิเขายืนนานแล้ว พ่อไปไหนวะเนี่ย
Bippy. Uh-huh.
ดีพ่อมาละ
Dag.
Uh.
Kinnikim.
พูดคุยเล่น ทำความรู้จัก
Whipasu Palingo. Kennethoy.
Hemka Harp Dolphus.
Tenabib.
Sabomanukum.
Nebu.
Bibois.
Quimba.
Hemka Harp Dolphus. Sabomanukum.
นี่บ้านใครอะสวยอยู่นะ
Ah, Lankel Mifla. Beckenoy Shield.
วิคนนี้ก็สวยคุณพ่อ เฮ้ยคนนี้สวยคุณพ่อทำไมมันเดินตลกยังวะ มันเดินอย่างนั้นน่ะอียึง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 เอาคนนี้แหละเป็นแม่
Olaba. Flurbus.
Ah.
Ah, Sul Sul.
Cool.
Olaba.
วิมีเด็กมา ไอเกลทำอะไรอ่ะ
Espana Bokana.
อ๋อคุยกับเฟยอยู่
Wisub.
Band Trip. Shefflet. Balafoy.
ทำความรู้จักกับเฟย์ต้องทำให้เป็นเพื่อนแบบไอ้นี่กันเหรอ
Grisham. Wafata.
Lushina Dorga? Griha, Bribi, Dodavepi, Debisi Penoisa Moik Bruhana.
Tifatau Fali. Gushal. Yathruya. Gelbador. Damsagar.
Quimba.
Floima Sharnu? Aw, Yoyim.
Ah.
คุณพ่อต้องจีบคนนี้นะ จีบเลยคุณพ่อ จีบ จีบเลย
<laughs> Mwah.
เฮ้ย จุ๊บปัวใส่ด้วย เฮ้ยเอาดี
Ah. So.
Florida.
แน
Oh, Noochie Fiji.
่ เขาชอบนะนั่นน่ะ
Honkabi.
เขาชอบนะนั่นน่ะ
Shabashu Kanumi. Veruda Kampol. Lumbic Jarl.
Badoba. Bajang.
Mm.
Kimalu.
Mm.
โพสท่าเย้ายวนเลย คุณพ่อโพสท่าเย้ายวนใส่เขา มอบกุหลาบให้ให้เขาด้วย
Ipsa. Huh? <laughs> Badal.
Ooh. <laughs> Oh, so so.
ชอบแล้ว นั่นน่ะชอบแล้วนั่นน่ะ
Fabanya Moogs? Huh?
นี่ให้ดอกกุหลาบเขา
Mm. Mm-hmm.
Mm.
มันมันมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า จีบ
Parsagop Rabe?
Pibrus, Kansas.
<laughs> Maranoi.
Oh, Hipsa. <laughs> Mwah.
Bash.
<laughs>
จูบแรก จูบเลย
uh.
เฮ้ย
Mwah.
Ooh.
Huh.
Uh, oh.
<laughs> Ah, <laughs> Yanabi.
ว่าจูบกัน
Oh. <laughs>
แม่งเร็วเนอะอย่าเพิ่งเจอกันเมื่อกี้
Baringo.
ไม่เป็นไร
Aw. Kisana. Wamberg.
เดี๋ยวเราต้องสร้างความสัมพันธ์เป็นมิตรก่อน
Oh, Yatavel Shirsha.
เอ่อ ความคิดลึกซึ้งแนะนำด้านความสัมพันธ์
Oh, in a bosh. <laughs>
Biba de Arva.
เออ ถามเรื่องชีวิตรักเผื่อเขามีแฟนแล้วมึงจะได้ไม่โดนหักอกเนาะ
Oh.
เฮ้ย เฟย์มีความรักกับใครอ่ะ
Oh, Tanoba Fenoy.
เฟย์มีความรักกับเราเหรอ ฮะ
Oh,
ผู้หญิงกับผู้หญิงได้เหรอ
Zeno.
Ah.
Sumbisi.
ใช่ปะเนี่ย เฟย์ต้องมาขี้นะ เฟย์ปวดอึมาก เอ่อ พี่พุดดิ้งอยู่ไหน โอเค พี่พุดดิ้งมาทำกับข้าวให้น้องสาวกิน ทำอาหารเสิร์ฟอาหารเย็น เอาเป็นเกี๊ยวผักนะคะ พี่พุดดิ้งเป็นพี่สาวที่น่ารัก ทำอาหารให้น้องกินเนาะ โอเค
Oi.
คุณพ่อเรากำลังมีความรักอยู่ โทรเลยคุณพ่อโทรไปหา
Ah.
เช็คอิน story
Wadisi. Bernard Kadab.
แล้วก็
Servava.
Ah, Stevie!
มันโทรยังไงอะคะ
Imba! Veruda Kampol. Lumbic Jarl.
Hmm.
วิคุณพ่อจีบคนนี้ต่อ คลิกไม่ได้วะ อ๋อไม่เอาละ
Bomzoy Mimla Wixinia.
ทุกคนคะ รับประทานอาหารค่ะ พี่พุดดิ้งทำอาหารเสร็จแล้ว
Uh-huh. Websaya.
เฟย์มารับประทานอาหารแล้ว
Oh.
เอาหมดแล้วเหรอ หมดเร็วจังวะ
David!
มันมีชิ้นเดียวเองเหรอ
Panini. Merkel Zero?
อ๋อนี่ไง
Torque Bashoshi?
อ่า หยิบหยิบ หยิบไปกินค่ะ
Kenkuya Slaya.
Zenfis Yashona. Yasina.
Ah. Ilshaba.
แล้วโต๊ะก็มีไม่ไม่นั่งกันวะ
Taniwa.
ไม่ยืนกันกินอยู่นั่นน่ะ
Weba? Ew. Ah. Sombisi. Moibim Yasafina. Just Nathanika.
เดี๋ยวเราขอเซฟไว้ก่อน
Vul Yani.
Hmm.
Huh. Rezo Tharbo. Dabishi. Oh.
อันนี้คือมันต้องอาบน้ำเหรอ ใช่ปะ
Ina.
ถ้าอาบน้ำแล้วไม่ได้คะแนนเหรอ แล้วก็งีบ งีบ
Or Rita Flimabor?
ถูกปะ
Uh, Follow Shirsha.
Oh. Tatiana! Dorna! Russia.
อ้าวพ่อ อันนี้คืออะไรอะซื้อเหรอ เดี๋ยวเราจัดสรรเตียงก่อน เตียงนี้เป็นของพี่พุดดิ้ง
Ah.
เตียงนี้เป็นของเกล เตียงนี้เป็นของเฟย์ โอเค จะได้ไม่แย่งกันนะเฟย์ไปนอน พรุ่งนี้ไปโรงเรียน เอ้ามันไม่ตื่นแล้วล่าสุด เอาคุณพ่อตื่นแล้วเหรอ คุณพ่อยังนอนไม่เต็มอิ่มเลยคุณพ่อ เฮ้ยคุณพ่อลุกมาลุกมาเก็บอาหารก่อน เก็บอาหาร เก็บเข้าที่ เดี๋ยวมันเสีย ล้างจานด้วยพ่อ โอเค เออ พ่อลุกลุกนอนนอนนะ โอเคเช้าแล้วทุกคนไปโรงเรียน ตอนนี้เด็กๆหิวมาก แล้วก็เขาที่จะขับถ่ายด้วย ปวดอื้อ อ้าวแล้วห้องน้ำมีห้องเดียว
Grow. Show.
ไอ้จ้าจ้ามึง ไอ้เกลมึงขี้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะน่ะ เฟยไม่ต้องอาบแล้วลูกสะอาดแล้ว
Nooch.
ห้องน้ำทำใหม่เพิ่มได้ปะทำตรงนี้เพิ่มดีไหม
Uh-huh.
พี่พุดดิ้งเป็นอะไรอ่ะ แล้วจะไปชุดนอนเลยเกลตลกจัง ทำอาหารก็ไม่เป็นกินแต่อาหารในตู้เย็นนะ
Quambo, Quambo.
Ah,
Ushiba.
Gotha.
เฟยต้องเช็คอิน
Sola. Arab Shanib. Bisak. Zima.
ไอเกลเป็นไรวะ
Oblish. Kwimli.
เตียงราคาถูกปวดหลังมาก
Hekana.
ไอสัตว์เรื่องมากนะ
Beth.
มีให้นอนไม่ยังเรื่องมากอีก ดูมันดูมัน มันอยากได้เตียงใหม่ มันบอกว่าเตียงราคาถูกแล้วมันก็อึดอัดมาก โอ้ งืดไหล ไม่ต้องเลยนอนไปเลย
Ugh, Yatiboo.
ไปโรงเรียนเลย ไปทั้งโกรธนั่นแหละ ไม่ซื้อใหม่ให้หรอกนะเตียงอะ โอเค ลูกไปโรงเรียนหมดแล้วพ่ออะ